สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง เนื้อหาใหม่นะครับ หลังจาก จะทำคลิป G-Star Power แล้วนะครับ รู้สึกอิ่มตัวนะครับ ก็อยากจะทำเรื่องใหม่ๆนะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง Play with Data นะครับ เป็นประโยคที่ผมนิยมพูดกับผู้เรียนนะครับ บอกว่านะครับให้ลองเล่นกับข้อมูลดูนะครับ การเรียนรู้นะครับเราก็จะได้จากการเล่นกับข้อมูลนะครับ คำว่า Play with Data นั้นก็คือเวลาเราวิเคราะห์ข้อมูลนั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะวิเคราะห์เพียงแค่ครั้งเดียวครับ เราควรจะวิเคราะห์นะครับ ในหลายๆ ครั้งหลายๆ มิตินะครับในหลายๆ รูปแบบนะครับ การเล่นกับข้อมูลนะครับจะช่วยให้เรารู้จักข้อมูลได้ดี รวมไปจนถึงการนะครับค้นหา นะครับความรู้หรือ information ที่แทรกอยู่ในข้อมูลนะครับ สำหรับตัวข้อมูลที่เราจะนำมาเป็นตัวอย่างเป็นคลิปแรกตัวนี้นะครับเป็นข้อมูล DAT file ครับ .dat file นะครับ ซึ่ง นะครับเป็นข้อมูลเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับ ข้อมูลเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับก็เปรียบได้เสมือนกับเรากำลังขับรถโบราณอยู่นะครับคลาสสิกคลาสสิกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นข้อมูลครับเป็น Data นะครับ Data ที่มีอายุ 50 ปีเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นข้อมูลค่อนข้างเก่านะครับ ค่อนข้างเก่าสำหรับประเทศไทยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ นะครับ มาพูดถึงข้อมูลนะครับตัวอดีตนะครับข้อมูลอดีตนั้นนะครับมีประโยชน์มากในการพิจารณาแนวโน้ม ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นข้อมูลในอดีตนั้นไม่ค่อยแพร่หลายครับ บางทีก็ถูกทิ้งถูกละเลยไปนะครับรูปแบบข้อมูลนะครับก็จะมีความแตกต่างจากข้อมูลในปัจจุบันมาก นะครับแต่ว่าด้วยข้อมูลนะครับต้นทุนของการเก็บข้อมูลนั้น นะครับเริ่มมีค่าใช้จ่ายลดลงนะครับต้นทุนการเก็บข้อมูลนั้น มีต่อหน่วยนะครับมี ค่าใช้จ่ายที่ลดลงดังนั้นการเก็บรวบรวมข้อมูล ให้มากขึ้นนะครับเยอะขึ้นก็ เริ่มมี ความสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีกระแสเกี่ยวกับการ พูดถึง Big Data นะครับ Big Data ก็คือข้อมูลนะครับ ที่ ถ้าตามชื่อก็คือใหญ่โตมโหฬารนะก็คือข้อมูลจำนวนมากนะครับการเอาข้อมูลจำนวนมากมาวิเคราะห์นะครับ สำหรับ ตัวที่ผลักดันให้เกิดการนำมาใช้ตัว Big Data นั้นก็คือเล็งเห็นประโยชน์ของมันนะครับว่า ข้อมูลที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ต้องมีประโยชน์นะครับมีคุณค่า แล้วนำมาใช้นะครับในการที่จะให้ information นะครับ ที่เป็นประโยชน์กับผู้ใช้นะครับหรือเจ้าของข้อมูลนะครับสำหรับตัว เทคโนโลยีนะครับในปัจจุบันนั้นก้าวหน้ามากทำให้การบันทึกข้อมูลนั้นง่ายและมีมากขึ้นนะครับ ข้อมูลนะครับ ที่เราเก็บนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมนั้นก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับตัวข้อมูลที่เราจะพูดถึงตัวนี้นะครับ เป็นข้อมูลสำมะโนประชากรนะครับในปี 1970 นะครับหรือ นะครับ ถ้านับปีกันจริงๆก็น่าจะ 52 ปีนะครับ 52 ปี ข้อมูลที่ว่านั้นเป็น DAT file ครับก็คือนะครับ .dat นะครับ เป็น text นะครับข้อมูลเป็นลักษณะ text file นะครับก็คือประกอบด้วยตัวเลขนะครับแล้วก็ช่องว่างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของข้อมูลนะครับ ที่ผมกล่าวถึงนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูเกี่ยวกับว่าข้อมูลนั้นมันเป็นข้อมูลเมื่อปีไหนนะครับถ้าเห็นตัวเลขตัวนี้นะครับ ปี 2541 นะครับเป็นข้อมูลที่ผมได้ไฟล์มาครั้งแรกนะครับ จากการ Copy ไฟล์นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดดูอายุนี้ก็ประมาณสักเท่าไหร่แล้วครับ 20 ปีนะ20 ปี แต่ข้อมูลนะครับอายุมันจริงๆก็คือปี 1970 หรือประมาณเมื่อ 52 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อมูลนี้นะครับแล้วก็ เนื่องจากว่า ผมนะครับศึกษาจบทางด้านประชากรศาสตร์หรือ Demography นะครับ เราก็จะมีตัว Data สำหรับ ฝึกศึกษานะครับแล้ววิเคราะห์ข้อมูล ตัวสำมะโนประชากรก็จะเป็นข้อมูลสำคัญตัวหนึ่งซึ่งเรานำมาใช้นะครับในการเรียนรู้ทางด้านประชากรศาสตร์นะครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากข้อมูลนั้นเก็บในลักษณะของ DAT file นะครับ ก็คือพูดถึงตัวเลขและก็คอลัมน์นะครับ digit นะครับเราก็จะเรียกว่า digit นะครับว่า digit ที่1 digit ที่ 2 นั้นนะครับเป็นตัวแปรอะไรนะครับเราจะเห็นว่าข้างบนไม่มีชื่อตัวแปรเลยนะเราก็จะต้องนะครับมีเกี่ยวกับ รายละเอียดของข้อมูลนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ แถวแรกเนี่ยเป็นภูมิภาคครับ region นะครับ1 digit นะครับ สำหรับ province นะครับ2-3 digit digit ที่2 digit ที่ 3 นั่นก็คือจังหวัดนะครับอันนี้ก็ไล่ไปนะครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากว่า ตัวอะไรครับ codebook นั้น ถ้าเรียงตามชื่อตัวแปรนั้นอาจจะใช้เวลานะครับ คนที่นะครับบันทึกข้อมูลนั้นก็ใช้เป็น V แทนครับ V3 นะครับเป็น digit ที่ 4 กับ5นะ V4 ก็คือ digit ที่ 6 กับ 7 นะครับ หลักที่ 6 ที่ 7 ดังนั้นนะครับตัวข้อมูลนั้นนะครับ ถูกนะครับกำหนดเอาไว้นะครับเกี่ยวกับ row กับคอลัมน์นะครับของตัว Data นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ดังนั้นการที่เราจะใช้ข้อมูลตัว DAT file ตัวนี้ เราจะต้องนะครับ transform มันจากรูปข้อมูลนะครับที่เป็น text ให้เป็น data sheet นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะครับ จะเห็นว่า ข้อมูลตัวนี้นะครับ เป็นข้อมูลเมื่อปี 1970 นะครับ แต่ว่า มีการนะครับ บันทึกนะครับ บันทึกในระบบนั้นก็ปี 2014 2541 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นตัวเอกสารนะครับ ก็คือ Copy มานะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายก็คือปี 2541 นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูปี 1970 ก็ปี 1980 1990 และปี 2000 นะครับ จะอยู่ในรูป DAT file ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ ในสมัยก่อนนั้นนะครับ เราเก็บข้อมูลในรูปที่เป็นตัว text นะครับ text file นะครับ แต่ว่าปี 2000 นั้นนะครับ จะมีการเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นตัว HAV แล้วนะครับ ก็คือหมายความว่า ดึงข้อมูลที่เป็น DAT file นั้น transform เป็น SPSS นะครับ ซึ่งมันจะใช้งานง่ายกว่านะครับ แต่ว่าข้อมูลพวกนี้ก็จะมีคำ command นะครับ หรือ syntax ในการรันตัว Data นะครับ ให้สามารถที่จะแปลงข้อมูล text นั้นให้เป็นตัว นะครับ ข้อมูลพร้อมที่จะทำการวิเคราะห์นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับข้อมูลปี 1970 ที่ทำการ transform แล้วนะครับ ในรูปของ ตัวแปรใน SPSS นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะสามารถดูได้ง่ายครับ เพราะว่า มันมีป้ายชื่อตัวแปรนะครับเราใช้คำว่า province กับจังหวัดนะเราใช้จังหวัดเป็น ตัวทับศัพท์นะครับ ซึ่งมีความหมายว่า province นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดตัวแปรอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปตัว data file นะครับ data view ก็จะมีเป็นตัวเลขนะครับ ตัวแปรพร้อมกับข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของข้อมูลในปี 1970 นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูรายละเอียดจะเห็นว่านะครับ ข้อมูลนั้นนะครับ มันมีกี่นะครับขนาดไฟล์ที่ แตกต่างออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปี 1970 นั้น มีขนาดไฟล์ที่นะครับ 553 เมกะไบต์นะครับ เมกะไบต์ค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาเปิดไฟล์บางทีมันก็จะช้าหรืออืดนะครับแม้ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ในรุ่นใหม่ๆนะครับ จะใช้เวลานานนะครับ เนื่องจากว่าตัว Data ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ปี 1980 ปี 1990 ปี 2000 นั้นมีขนาดไฟล์ที่นะครับมีแนวโน้มลดลงครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกับข้อมูลจริงๆนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลจริงๆนะครับ ปี 1970 นะครับเราจะเห็นว่าตัวนะครับข้อมูลจะมีตัว DAT file นะครับกับตัว syntax นะครับ ตัว DAT file นั้นนะครับ ถ้าเราเปิดตัว double click มาเนี่ย มันจะเปิดในตัว Note นะครับ Notepad ซึ่งตัว Notepad ก็จะเปิดตัวข้อมูลที่เป็น text ออกมานะครับ ให้เราเห็นว่าเออเนี่ยคือข้อมูลนะครับแต่ว่านะครับคอลัมน์แรกนะครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ข้อมูลไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเป็น text นะ text file นะครับ จะต้องใช้คู่กับตัว syntax นะครับ syntax นะครับที่ว่าก็คือตัวนะครับตัวนี้นะครับ syntax ตัวนี้นะครับอยู่ในรูป syntax ของ SPSS นะครับ ถ้าเราเปิดดูนะครับเราจะได้ไฟล์ syntax ของ SPSS นะครับ แล้วก็ต้องมานะครับรันในตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะมีไฟล์คำสั่งรันให้อยู่นะครับตัวนี้เราอาจจะต้องแก้นิดนึงครับ ก็คือตัวนี้เป็น drive G นะครับ เราเก็บผมเก็บข้อมูลไว้ใน drive D นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น drive D นะครับ แล้วก็ทำการรันนะครับตัวข้อมูลนะครับ เลือกตัวนี้ command ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อตัวแปรนะครับผมก็จะ select นะครับผมจะ select ตัวข้อมูลนะแล้ว run นะครับโดยปกติเนี่ยข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้มา transform กันแบบนี้ครับ ก็คือเป็น Data ที่สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็น value label นะครับเราก็เลือกมาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว command ต่างๆนะครับผมจะเลือกไปจนถึงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะเราดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ชื่อจังหวัดนะครับก็มีชื่อตัวแปรนะครับ เนื่องจากตัวแปรมีนะครับประมาณ 60 กว่าตัวมั้งครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับเพราะไม่งั้นเราจะต้องมานะครับทำชื่อป้ายน่าจะถึงตัวนี้ครับ 69 ตัวนะครับเราจะเอาแค่นี้นะครับแล้วก็กด run ครับ เมื่อกดแล้วนะครับตัว โปรแกรมก็จะรันตัวผลของมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Data นะครับ ตัว Data นะครับ Data จะเปิดมาเป็นลักษณะของตัวนี้นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า อันนี้คือข้อมูลที่นะครับ เรา transform มานะครับ แต่ว่าจะเห็นว่า มันใช้เวลาอยู่นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เพราะว่า ข้อมูลนั้นนะครับ เป็นข้อมูลขนาด 353 เมกะไบต์นะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ ทีนี้นะครับแม้ว่านะครับจะมีการ transform โดยใช้ syntax ตัวนี้นะครับ แต่ข้อมูล อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับsyntax ก็คือ transform ได้ไม่สมบูรณ์ อาจจะเป็นเพราะตัวระบบนะครับเป็นระบบเก่ามากนะครับ ตัวข้อมูลนะครับที่ transform มาอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็มีไฟล์ที่เป็น ไฟล์ที่มีการปรับข้อมูลนะครับ ให้เป็น Data ที่สำเร็จรูปแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีชื่อป้ายตัวแปรเนี่ยไม่ครบนะครับ แล้วก็มีตัว value label นะครับ ถ้าเราดูว่านะครับมันรันได้สำเร็จไหม มันอาจจะไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าตัวข้างล่างฟ้องแล้วนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งตัว คอลัมน์นะครับ ถัดมาเขาก็จะมีการกำหนดนะครับ ป้ายของตัวแปรนะครับ ก็คือป้ายของภูมิภาคจังหวัด แล้วก็ตัว อันนี้ตัวนะครับป้ายตัวแปรอื่นๆนะครับ จะเห็นว่า ตัว Data ที่เรา transform มานั้นนะครับ มันไม่ได้ดึงมาเลยนะครับ ไม่ได้ดึงมาเลย ก็คือ V3 นะครับ เป็นต้นไปก็จะเป็น ป้ายว่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปจนถึงตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ จากนั้นก็เริ่มต้นด้วย value label นะครับ ป้ายของตัวแปรนะครับของภูมิภาค ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ดึงมานะครับ ซึ่งมันก็ยังอยู่ในช่วง transform นะครับ ดังนั้นนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานานนะครับ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะ transform ได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้นะครับ ในข้อมูลที่สมบูรณ์แล้วนะครับ มันก็จะมีประมาณ ตัว Data นะครับที่เราจะใช้นะครับ ตัวข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับเราก็จะมาดูตัวนะครับ เดี๋ยวนะครับผมขอเปิดข้อมูลที่สมบูรณ์ให้ดูก่อน อันนี้เป็นข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับก็จะมีตัวอะไรครับ ทำการปรับแก้ไขนะครับ ดังนั้นนะครับบางทีเนี่ยตัวการ transform อาจจะไม่สามารถทำได้นะครับ เราต้องมาปรับแก้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ทำการ transform ในปี 2543 นะครับ ดังนั้นตัวข้อมูลนั้นนะครับ ก็ได้ทำการปรับแก้มานะครับ เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็คือตัวที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นข้อมูลเก่าจริงๆ ก็คือข้อมูลที่เป็นต้นฉบับก็คือข้อมูลที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ที่ผมได้มาในปี 2541 นะครับ ก็คือข้อมูลเริ่มต้นนะครับ แต่ข้อมูลตัวนั้นน่าจะมา ถูก นะครับถ่ายทอดมาหลายๆรอบแล้วนะครับ จนกว่ามาถึงมือผมในปี 2541 นะครับ เราก็มา ดูนะครับตัวข้อมูลนะครับที่สมบูรณ์กันนะครับ ทีนี้สำหรับตัวแปรนี้เดี๋ยวเราข้อมูลในตัวแปรนั้น เดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปถัดไปครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ